ช่วงเคล็ดลับพารวย สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน และในค่ำคืนนี้นะครับผมอยู่ที่นี่เลยครับท่าเรือศูนย์การค้า River City นะครับที่เป็นการขึ้นเรือนะครับ cruise ที่มีชื่อว่าเจ้าพระยาครูซครับเรื่องราวนะครับการดินเนอร์นะครับท่ามกลางแบบว่าโอ้โห แม่น้ำแล้วก็บ้านเรือต่างๆสวยงามมากมายจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเจอกันข้างในกับผู้บริหารครับตามผมไปเลยครับ สวัสดีครับพี่เอนะครับภูวดีคุณพรินทร์ครับกรรมการผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
The Grand เจ้าพระยาครูซครับพี่เอสวยเหมือนเดิมเลยเจอกี่ปีกี่ปีเป็น
ใช่ค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะโอ้
พี่สาวของคุณอั๋นภูวนาถคุณพรินทร์นะครับอยากให้พี่เอเนี่ยได้พูดถึงเรือนธุรกิจทางด้านเรือสำราญอย่างนี้นิดนึงว่ามีที่มาที่ไปยังไงและเป็นยังไงมาถึงมาเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
The Grand เจ้าพระยาครูซครับ
คือต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นคนชอบเที่ยวนะคะ ส่วนตัวทั้งครอบครัวเลยนะคะ เป็นคนชอบเที่ยว แล้วก็มีโอกาสได้มาล่อง ล่องเรืออย่างเงี้ยแหละค่ะ เราก็เลยคุยกันเองแล้วไปมา มันก็เลยมาไกลถึงขนาดมี The Grand เจ้าพระยาครูซอย่างที่โก้เห็นเนี่ยค่ะ
อืมปกติแล้วเนี่ยเอ่อมีกี่ชั้นอะไรยังไงครับที่เนี่ยครับ
อ่า อย่างเรือลำนี้นะคะ เป็น ต้องบอกว่าเป็นเรือลำที่สองของเรานะคะ เป็นเรือที่ค่อนข้างใหญ่ The Grand เจ้าพระยาครูซเนี่ยจะเป็นสองชั้นนะคะ ชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นห้องแอร์นะคะ ก็ชั้นสองจะเป็น Open Air นะคะ ซึ่งลูกค้าจะสามารถเลือกได้ว่า เอ่อ ถ้ามาแล้วเนี่ยอยากได้บรรยากาศแบบห้องแอร์หรือ เอ่อ Open Air อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งลำนี้ที่เราอยู่กันเนี่ยจะจุได้ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย คน
อืม
ใหญ่
แล้วก็มีเมนูอาหารมากมายเนี่ยตรงนี้คือแบบว่าทุกอย่างเป็นแพ็กเกจหรือว่ายังไงครับพี่
อืมต้องบอกว่าจริงๆ พี่ พี่ค่อนข้างจะประณีตและพิถีพิถันในการตกแต่งเรือนะคะ ก็ถ้าเราดูเนี่ยบรรยากาศเนี่ยจะมีกลิ่นอายความเป็นไทยอยู่ผสมเข้ามานะคะ มีประยุกต์ เอ่อ เอาของไทยๆเนี่ยมาใช้นะคะ แต่ว่าไม่ให้ไทยเกินไป เพราะว่าถ้าคนไทยเที่ยวจะได้ไม่รู้สึกว่า อุ๊ย ไทยไทยไทยจนไม่ชอบน่าเบื่อ แต่ฝรั่งหรือต่างชาติมาเที่ยวเนี่ยเขาจะได้บรรยากาศตรงนี้นะคะ ก็อาหารเราก็เน้นถึงคุณภาพและความอร่อยด้วย นอกจากนี้ก็ service ต่างๆเนี่ยการบริการเราจะต้องให้ได้แบบ สอง ชั่วโมงเนี่ยทุกทุก ทุกท่านที่ขึ้นมาเราจะต้องเต็มอิ่มและมีความสุขกลับไป
คือล่องเรือสองชั่วโมงเต็มนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเลยนะครับเราไปที่โต๊ะอาหารแล้วก็พูดคุยกันไปแล้วก็มีดนตรีด้วยมีรำด้วยมีหลายๆอย่างนะครับตามผมไปเลยครับ
ใช่ค่ะ โอเคได้เลย ใช่ ใช่ โอเคค่ะ งั้นเชิญจ้ะ
โอ้พี่เอครับบรรยากาศชิลมากเลยอ่ะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าได้มานั่งกับคนที่รู้ใจหรือว่ามานั่งกับครอบครัว
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วมองไปข้างแบบข้างฝั่งนี่ก็จะแบบมีเรือมีทิวทัศน์มีบ้านคน อยากถามพี่เอว่าโอกาสใดบ้างที่เราสามารถจะแบบขึ้นเรืออย่างนี้ได้
จริงๆ พี่ต้องบอกว่าขึ้นได้ทุกโอกาสเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่พิเศษหรือว่าโอกาสทั่วๆไปเนี่ย พี่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้บรรยากาศอะไรแปลกๆ ที่เราคิดว่าแบบโอ้โหประเทศไทยของเราเนี่ย เอ่อมีแบบนี้ด้วยเหรอพี่แนะนำว่าอยากให้ลงเรือนะคะแล้วเราจะมารู้สึกอีกทีว่าโอ้โหแม่น้ำเจ้าพระยาของเราเนี่ยสวยมากนะคะมีอะไรกว่าที่เราคิดไปเยอะแล้วมันจะทำให้การรับประทานอาหารค่ำของเรามื้อนั้นน่ะมีมีความหมายขึ้นอีกเยอะมาก
อืม เวลาหรือว่า เอ่อ
การล่องเรือใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่าอะไรการล่องเรือเริ่มกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ค่ะ เออปกติของพี่เนี่ยมีล่องเรือทุกวันนะคะประมาณทุ่มถึงสามทุ่มทุกวันนะคะขึ้นลงก็ที่ท่าเรือ River City
ครับศูนย์การค้า
นะคะ
River City เลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็มีมีปกติมีทุกวันอยู่แล้วนะคะก็โทรจองได้เลย
ครับ อืม แล้วตรงเส้นทางล่ะครับ เส้นทางที่แบบจะชมแม่น้ำเจ้าพระยานี่จะวนจากยังไงไปยังไงบ้างครับ
จ้ะ ปกติจาก River City แล้วเนี่ยเราจะวิ่งเข้าไปหาสะพานพระรามแปดถ้าเราพูดง่ายๆอะนะคะเราจะได้เห็นภาพซึ่งจาก River City แล้วเนี่ยผ่านไปตรงพระรามแปดสิ่งที่เราจะผ่านเนี่ยจะมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามเยอะมากนะคะที่เป็นไฮไลท์ก็จะมีอย่างเช่นวัดอรุณวัดพระแก้วนะคะแล้วก็จะมีอู้อีกหลายวัดอีกสถานที่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยก็ตรงนี้ต้องบอกว่าเราจะรู้จักประเทศไทยหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวริมแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นอีกเยอะโดยที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเราเราไม่เคยรู้จักมันมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าโอ้โหดีมากพี่ขอแนะนำเลย
แล้วก็ happy มาก ๆ เลยนะครับ คืออากาศเย็นสบายอะพี่
ใช่ใช่ใช่
คือแบบแอร์เย็นแล้วก็ดนตรี คือทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลย
ค่ะใช่ใช่
มาถึงตอนนี้ผมต้องถามเคล็ดลับแล้วล่ะในการบริหารธุรกิจนะครับของพี่เอ๋ว่ามีเคล็ดลับยังไงที่แบบบริหารธุรกิจทำให้ประสบความสำเร็จเหมือนทุกวันนี้ครับ
ค่ะ เอ่อพี่ต้องบอกว่าต้องบริหารธุรกิจด้วยใจนะคะพี่เริ่มต้นจากเอ่อใจเราเลยว่าโอเคอาหารมาเริ่ม
มาแล้วโอ้โหใจใจมา
<laughs> ใช่ไหมคะใจใจ
ใจแค่คิดนะเนี่ย ใจแค่คิดว่ารู้สึกว่าหิวแล้วนะเออ
<laughs>
ด้านหน้าผมเป็นเมนูเด็ดครับพี่เห็นส่งมามีอะไรบ้างครับ
ใช่ ก็อันนี้นะคะก็เป็นอาหารมีหอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะคะอบชีสแล้วก็มีกุ้งและตรงนี้ก็เป็นซูชิเดี๋ยวอันนี้เป็นแค่ออเดิร์ฟเดี๋ยวจริงๆถ้าดูในไลน์จะมีเยอะมากนะคะเพราะอาหารของเราเป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะคะแล้วรวมซีฟู้ดด้วยแล้วก็รวมไปถึงไลน์ขนมต่างๆอีกเยอะเลย
อืม อืม แล้วมีวิธีติดต่อยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ถ้าใครสนใจนะคะยังไงรบกวนโทรไปสอบถามหรือว่าจองได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า ห้า เก้า เก้า นะคะหรือว่าถ้าเกิดยังไงก็ดูที่เว็บไซต์ได้นะคะเว็บไซต์ของเราเนี่ยก็คือเจ้าพระยาครูซ ดอท คอม หรือไม่ก็ add เข้าไปเป็น friend หรือว่าคลิกไลค์ที่ Facebook ได้เลยนะคะเจ้าพระยาครูซเหมือนกัน
ขอบคุณพี่เอ๋มากเลยนะครับ
จ้ะ
และตอนนี้ผมต้องขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมโอ้โหทั้งรับประทานอาหารอร่อยๆนะครับ ฟังเพลงเต้นรำแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราก็มีเคล็ดลับดีๆกับพี่นกเช่นเคยครับ แต่ตอนนี้ขออนุญาตเลยนะครับ ช่วง News Update
If you go hard, you gotta get on the floor. If you're a party freak, then step on the floor. If you're an animal, then tear up the floor. Break a sweat, On the floor, yeah, we work on the floor. Pick your body up and drop it on the floor. Let the rhythm change your world on the floor. You know.
ครับก็สวัสดีนะครับชาวรายการกลเม็ดเคล็ดรวยนะครับก็พบกันอีกครั้งนะครับผมเลิศพันธ์นะครับตอนนี้ก็เป็นตัวแทนของบูธไพโอเนียนะครับเครื่องเสียงติดรถยนต์วันนี้เราก็มาออกบูธร่วมกับร้าน Rocket Sound นะครับซึ่งก็เป็นร้านที่มีฝีมือในการติดตั้งเครื่องเสียงนะครับในระดับมืออาชีพนะครับชั้นนำของวงการ ซึ่งวันนี้เรามาเปิดบูธกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับซึ่งก็เราได้นำเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับทุกรุ่นทุกแบบนะครับก็มานำเสนอไม่ว่าจะเป็น ในหมวดของซิงเกิล ซี ดี ดี วี ดี ติดรถยนต์นะครับที่มี display อยู่ในบูธของเรานะครับรวมทั้งรถเครื่องเสียงนะครับซึ่งก็เอามาถึงทั้งหมด สาม คันนะครับและที่พิเศษสุดไฮไลท์ในงานของ Pioneer ในวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจาก ดี เจ นะครับมืออาชีพก็คือ ดี เจ บุดด้านะครับพร้อมกับรถ ดี เจ ของเขาซึ่งก็เป็นการนำเสนอครั้งแรกนะครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าวซึ่งก็จะมีสีสันในเรื่องของการ นอกเหนือจากการฟังดูหนังฟังเพลงแล้วก็ยังสามารถเล่น ดี เจ ได้นะครับใครที่อยากจะสัมผัสนะครับรถ ดี เจ ของบุดด้านะครับก็สามารถที่จะมาร่วมชมกันได้ที่งาน Pioneer Rocket Sound นะครับงาน Car Audio นะครับที่จัดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ
Dance the night away, grab somebody, drink a little more. La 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 la.